รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช่ไหมครับ ก็จะมีแถว
เราทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มี
อ๋อเพิ่งมาต่อที่นี่ที่กรุงเทพเหรอ มะไปใต้มะผิดหวังอ่ะโหเสียใจอ่ะ รอบนี้แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่ามะไปงานแต่งเขาแล้วว่าชะลอหลังรอมฎอนมะก็ไปหาหนู แต่จะไปอ่านไปไม่ถึงทุกบ้านแต่อิชะลอก็ไปนะ อิชะลอเจอกันแต่ว่าต้องมาให้เจอด้วยเพราะว่าไม่งั้นของฝากไปเป็นของคนอื่นหมดลูก <laughs>
เปิดผ้าแล้วมองเห็นใส่เอี้ยมจะเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วตอนนี้ <laughs>
<laughs> พอดีวันนี้เขามาเหมาไก่ด้วยค่ะ
อ้วนทำดีละดีจังเลย เออ
เมื่อก่อนเป็นลูกแม่ค้าเดี๋ยวนี้เป็นแม่ค้า
เออ
ใช่ค่ะว่าเขาว่า สายเลือดมันต่อยอดกัน
ได้ แม่แม่ตัวจริงไม่ใช่แม่ค้าแต่แม่ตัวปลอมเป็นแม่ค้าก็เลยเป็นแม่ตัวปลอมเลยนะ
เดี๋ยวนี้เป็นสาวเก่งลูกเดี๋ยวนี้เป็นสาวเก่ง
ใช่ค่ะ
เก่งมากหนู
เขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลง
อืมนำดีละเลยหนูอ่ะเพราะว่าจากคน ไม่เอาแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบหนูเป็นคนแบบที่ว่าเรียบร้อยแล้วก็เป็นไม่คิดว่าหนู
เป็นประจำที่อุศญาณสุขขำจะวิดีโอคอลหานูซิกะจะซึแมเพื่อไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน เนื่องจากอุศญาณ ได้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ของจังหวัดชลบุรีตั้งแต่รุ่นที่ 1 ปัจจุบันอุศญาณประกอบอาชีพค้าขาย มีบุตรชายหญิงรวม 6 คน แต่ยังมีจิตเมตตาและความศรัทธาของคนศาสนาอิสลาม จนทำให้ปัจจุบันอุศญาณมีลูกที่ตนเองอุปถัมภ์จากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้และโครงการอื่นๆ รวมๆแล้วกว่า100 คนเลยทีเดียว ประกอบกับความที่เป็นคนชอบให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ จึงไม่มีปัญหาในการดูแลลูกๆอุปถัมภ์จากโครงการต่างๆ ที่ขอความร่วมมือมา
ก็พอดีมีอยู่ครั้งหนึ่งจังหวัดชลบุรียังไม่มีใครเคยรับเลยแล้วท่านอิหมัมมาบอกว่า ชลบุรีเรายังไม่มีใครรับเลยมักก็ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวช่วยรับถึงว่าจะยังไงก็รับแต่พอเขาเสนอมาว่าเป็นเด็กพวกแบบเด็กกำพร้าเด็กยากจนมักก็เลยยิ่งยินดีใหญ่เลยอะไรแบบนี้คือศาสนาเราอะถ้าเกิดว่าได้รับเด็กพวกนี้มาเขาก็บอกอยู่แล้ว ผลบุญมากมายมหาศาลถ้าว่าเราได้เลี้ยงเด็กกำพร้าสักคนนึงอะไรแบบเนี้ยแต่วันนั้นเรา ก็ได้รับนะเราส่งมาให้เราเราก็ได้รับเลี้ยงเขาถึงแม้เขาจะมาอยู่กับเราในอายุเขาก็ประมาณ13 14 15ก็จริงก็โตแล้วแต่ว่าเราก็เหมือนได้เลี้ยงดูเขา เป็นระยะเวลาแค่แรกๆช่วงนั้นมาแค่10วันมารุ่นหลังมา15วันเราก็ถือว่าก็มีบุญละได้เลี้ยงพวกเขาอย่างเงี้ยเราก็ชอบอ่ะ แล้วนี้เราก็มันก็กลายเป็นผูกพันว่าเหมือนว่ามีมาเราจะรับอีกรับอีกมันก็กลายเป็นว่ารับมาตลอด ถ้าคือมาลงอำเภอเมืองเนี่ยมะจะรับตลอด แล้วก็กลายเป็นผูกพันแบบเรื่อยมาจากรุ่นแรกนั้นนะก็คือนานมากแค่ไหนก็ไม่เคยลืมกัน ผูกพันกันมาตลอดแล้วรุ่นต่อๆมาก็ผูกพันมาเรื่อยๆคือที่ไม่ลืมกันเพราะมีอย่างหนึ่งที่มะไม่อยากให้ลูกลืม สัญลักษณ์ของมะเวลาลูกกลับ มะซื้อครกอ่างศิลาให้ลูกไปแล้วมะจะบอกกับลูกว่า คือที่มะซื้อให้อ่ะ ไม่ใช่อะไรคือเหมือนว่าวันหนึ่งหนูเอาไปใช้กันแล้วเนี่ยเวลาเข้าครัวพ่อแม่ทางของหนูทางนู้นน่ะบอกเรียกหนูไปคดข้าวให้กินพอหนูเข้าครัวไปอ่ะหนูเห็นครกหนูก็จะนึกได้อุ๊ยมะซื้อครกให้หนูอาจจะรีบโทรหามะสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเป็นอย่างนี้ ทุกรุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นให้ครกหมดครกอ่างศิลา
สำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ได้ดำเนินการมารุ่นที่ 1 ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา จนถึงวันนี้รุ่นที่ 39 เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาเป็นแนวทางดำเนินงานซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน โดยนำเยาวชนที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามจาก 5 จังหวัดชายแดนใต้มาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ที่นับถือศาสนาอิสลามในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวอุปถัมภ์และชุมชนสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้เยาวชนได้รับประสบการณ์โดยตรงเรียนรู้การเป็นผู้นำและผู้ตามการอยู่ร่วมกันของความหลากหลายของเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันได้และมีความเข้าใจบริบทของสังคมไทยมากยิ่งขึ้นจนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์กับครอบครัวเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงนับว่าเป็นการเปิดกว้างในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวอุปถัมภ์ที่จังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์กลาง EEC ที่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ว่าได้แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ทั้งสองฝั่งสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างแนบเนียน
คือมะอะตอนที่รับมามะก็คิดว่าเขาจะกินอาหารแบบเราได้ไหมนะมะกังวลแค่นี้เองแต่พอมาแล้วเขาบอกเขากินได้หมดมะก็สบายใจหลังจากนั้นแล้วมะก็รู้ว่า เขากินเหมือนเรานี่แหละ เขากินเหมือนเรา เราทำอะไรเขากินได้หมดเลยแล้วก็สบายใจก็ทำให้เขากิน เยอะมากเด็กเด็กที่ แบบเด็กที่บ้านเราเนี่ยคือความรู้เรื่องศาสนาจะน้อยหน่อยคือถ้าอยากจะได้ความรู้กันในอย่างที่บ้านนะส่งลูกไปเรียนที่กรุงเทพ คือจะต้องส่งออกไปที่กรุงเทพเพราะศาสนาอยู่ตรงนั้นเยอะถ้าอยู่ที่ในเนี่ยมันน้อยมากได้ไม่เท่าที่ควรแต่อย่างของเขามาเขาเป๊ะมาเลยเขาเก่งเขาคือเขาอ่านกุรอานเนี่ยอย่างคนนึงนั่งข้างๆเนี่ยอ่านดูหนังสืออ่านกุรอานเนี่ยแต่อีกคนนึงอ่ะเขาสาเก่งมาแบบว่าคือเขา ไม่ต้องดูหนังสือเขาฟังคนที่ดูหนังสืออ่านเนี่ยเขายังสามารถบอกกับคนที่ดูหนังสืออ่านว่าอันนี้ผิดนะ ต้องอ่านใหม่นะอันนี้คือเขาเป๊ะมาเลยไงคือเขาเรียนแบบเรียนปเนาะ
ความรู้สึกอะนะคะคือไม่มีความรู้สึกต่อต้านหรือว่าจะกลัวหรืออะไรเลยเพราะว่าคือเราอะได้ถามมาทางโครงการแล้วว่าคือเด็กที่มาเนี่ยเป็นยังไง เขาก็บอกค่ะว่าทางโครงการก็บอกว่าจะเป็นเด็กที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กด้อยโอกาสเด็ก ยากจนหรือเด็กกำพร้าซึ่ง แน่นอนว่าถ้าจากโครงการอะเขาก็ต้องคัดเลือกเด็กมาอยู่แล้วเขาก็ต้องคัดที่ดีที่สุดมาอยู่แล้วแล้วก็พอมาก็ ดีกว่าที่คาดคิดไว้อีกค่ะ <laughs> คือน้องแบบน้องน่ารักแล้วก็น้องเรียบร้อยมากเลยแล้วก็แบบ คือเราอะเราอยู่ในสังคมแบบนี้เราไม่เคยเจอแบบคนที่นุ่มนวลที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ทางนั้นก็คือน้องจะดีมากจะมีมารยาทดีจะพูดจาเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะนุ่มนวลค่ะ
ก็ด้วยตอนนั้นเราอายุ 12-13 ขวบ ตอนที่แม่รับมาครั้งแรกเราก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย เขามาทำอะไรอย่างนี้แต่ว่า พอเขามาอยู่เนี่ย เขาช่วยเรา ในฐานะที่เราเป็นเด็กตอนนั้นเราก็แบบกรอกน้ำล้างจานหรือทำอะไรเองใช่ไหมครับแต่พอเขามาเนี่ยคือเขามาทำให้เราโดยที่เราไม่ได้ขอไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ด้วยการที่ว่าเขาอยากช่วยอยากให้เราแบบอยู่สบายขึ้นเราเขาก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกเฮ้ย ดีรู้สึกดีรู้สึกเอ้ยผ่อนเขาเรียกอะไรผ่อนเบาให้เราในการทำงานบ้านครับ
ความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในขณะการอยู่ร่วมกันของครอบครัวสุขขำและเยาวชนของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เรื่องจริงจากสภาพสังคมของทั้งสองฝั่งได้ถูกถ่ายทอดสู่กันและกัน เยาวชนของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ได้เรียนรู้ความเป็นพื้นที่ EEC ที่มีความเคลื่อนไหวรวดเร็วฉับไวตามสไตล์พื้นที่ทองของการลงทุนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศที่ได้รับการเร่งรัดในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ครอบครัวสุขขำก็ได้รับรู้เรื่องราวสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่แท้จริงพร้อมกับความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของคนในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวได้เกิดความแน่นแฟ้นมาตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นปัจจุบันนับแล้วถึง 27 รุ่นด้วยกันเยาวชนทุกรุ่นยังคงติดต่อกับครอบครัวสุขขำอย่างสม่ำเสมอประดุจคนในครอบครัว
อย่างเราเนี่ยคนในเมืองใช่ไหมคะเราจะแบบ จะลุยจะเร่งรีบจะทำอะไรที่มันไวเกินแต่บางทีอ่ะเขาก็จะ ความช้าของเขาก็ช่วยดึงสติเรานะคะเหมือนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะบางทีเราก็จะสอนเขานะว่าแบบอุ้ยแบบนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยมันจะช้าไปเดี๋ยวมันจะไม่ทันเขามันจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บางทีแบบนี่ถ้าเรายอมแบบนี้ก็กลายเป็นเราถูกริดรอนสิทธินะเราถูกเอาเปรียบนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเราต้องทำรักษาสิทธิ์ของเราอะไรเงี้ยเราก็จะสอนน้องเราก็จะ เหมือนตักเตือนซึ่งกันและกันเพราะว่าตอนนั้นที่น้องมาเนี่ย ตอนนั้นก็ยัง 20ต้นๆนะคะอายุ20ต้นๆก็ยังเหมือนแบบเพื่อนๆอยู่เพื่อนในวัยเดียวกันใกล้กันก็คือเหมือนน้องก็จะปรับตัวเข้าหากันง่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเราจะแชร์การดำเนินชีวิตแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวอะไรกันตลอดเหมือนพี่สาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปัจจุบันกับอดีตนะครับแตกต่างกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าถึงโซเชียลมีเดียมากกว่าเพราะว่าในอดีตเขายังไม่รู้จักโซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่อย่างการใช้อินเทอร์เน็ตในรุ่นสมัยก่อนรุ่นแรกๆที่มาก็คือเขายังไม่เคย ใช้กันเราก็ได้แบบ สอนเขาใช้บ้าง ครับแต่เราอย่างที่บอกว่าเราเป็นเด็กอ่ะเราก็สอนเข้าเกมอย่างเดียวเลยเข้า Google Search เล่นเกม ใช่ครับก็คือผมได้แบบได้รู้จัก ว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไง แล้วก็เขาก็พยายามสอนเป็นภาษา มาลายูภาษายาวีอ่ะเขาพยายามสอนเราแต่ก็ เราก็ไม่ได้หรอก
เทคโนโลยีในปัจจุบันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ครอบครัวสุขขำและเยาวชนของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น สื่อสารกันผ่านไลน์กรุ๊ปวิดีโอคอลหากันบ้างซึ่งก็สร้างรอยยิ้มและเพิ่มความรู้สึกดีๆให้แก่กัน
เป็นไงสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
แล้วก็ลูกสาวเป็นไงลูกสบายดีไหมคะ สบายดีไหมลูกลูกสาวตอบหน่อยค่ะ
สบายดีค่ะ
นำนิลาเรียนเป็นไงมั่งลูกเรียนกันเนี่ย
สบายดีค่ะ
เหนื่อยไหมเรียน
ดีครับ
เหนื่อยไหม
ก็หน่อยครับ
แล้วก็ ปิดเทอมจะมาหามะกันไหม
เช้าแล้วครับ
ชาลอนนะลูกสาวมาไหมลูก ลูกสาวมาไหมคะ
มาค่ะ หนูน่าจะขึ้นไปหา
ขึ้นมาเมื่อไหร่ขึ้นมาเมื่อไหร่ลูก
หนูขึ้น ประมาณเดือน 6ค่ะ ขึ้นไปเรียน
อ๋อขึ้นมาต่อที่นี่ที่กรุงเทพเหรอ
แต่จะแวะไปหามะค่ะ
ได้ลูกได้มาเลยนะมาเลยนะ
นอกจากนี้การที่เยาวชนจากโครงการได้มาอยู่อาศัยด้วยกันนั้น อุศญาณก็จะพยายามให้ความรู้ผ่านการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง เช่น ตนเองค้าขายก็จะให้เด็กได้มีโอกาสในการช่วยเหลือบ้างบางครั้ง แต่ถ้าดูแล้วเป็นเรื่องที่ยากลำบากก็จะให้อยู่ที่บ้าน แต่สิ่งสำคัญที่อุศญาณบอกกล่าวอยู่เสมอ คือการละหมาดให้ตรงเวลา และใช้เวลาว่างในการอ่านอัลกุรอาน ตนเองก็รู้สึกมีความพอใจแล้ว
มะก็พาเขาไปเนาะมะทำอะไรมะก็พาเขาไปว่า ไปช่วยมะทำตรงนั้นทำนี้ทำงานแบบก็คือค้าขายของมะก็แก๊กนั่นแหละขายอาหารตามสั่งบ้างแต่เรื่องตอนที่มะขายเนื้อมะไม่เคยเอาเขาออกไปเพราะว่ามันเป็นดึกมันตื่นดึกมะจะไม่เอาเขาออกไปสงสารเขาแต่ถ้าเกิดว่าอย่างขายของหน้าสุเหร่าอย่างเงี้ย เช่นอาหารตามสั่งหรือข้าวแกงลูกชิ้นทอดเนี่ย จำเพาะอาทิตย์ละวัน ที่มะ ให้เขาไปช่วยคือวันศุกร์ เขาจะไปช่วยมะ อาทิตย์ละวันคือวันศุกร์แล้วก็ เวลานั้นมะก็จะสอนเขาเรื่องว่า เรื่องความรู้เรื่องศาสนาเนี่ยคือเขาเรียนกันมาอยู่แล้วเรื่องนี้มะไม่ต้องสอนเยอะคือเขารู้อยู่แล้วแต่มะก็จะขอเขาอย่างหนึ่งว่าบ้านมะงานอะไรไม่มีให้ทำเยอะหรอกนะลูกแต่มะขออย่างเดียวเลยคือว่า ให้ลูกเนี่ย ได้ถึงเวลาให้ได้ละหมาดกันนะแล้วก็อ่านกุรอานแค่นี้มะก็พอใจแล้ว เนี่ยแค่นี้เองมะไม่ได้ขออะไรเขาเยอะ
ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนำไปสู่การเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างครอบครัวสุขขำและลูกๆจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ 2 ครั้งต่อปี คือการเดินทางของครอบครัวสุขขำที่ไปเยี่ยมลูกๆจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ก่อนหน้านี้กลัวมากกับการเดินทางไปจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เมื่อฟังจากลูกๆชวนไปหาก็กระตุ้นอยากให้ไป ในขณะที่ลูกๆจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ก็หมั่นกันหมุนเวียนมาเยี่ยมเมื่อมีโอกาส
เด็กๆเขาก็บอกให้มะว่ามะไม่ต้องกลัวอะไรนะมะถ้าไปใต้มะไปหาหนูมะไม่ต้องกลัวนะมะลองไปดูแล้วมะจะรู้ว่าที่นู่นไม่ได้เป็นอย่างที่ ข่าวออกหรืออะไรแบบนี้นะมะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น ครั้งแรกๆก็เหมือนจะ ไปไม่ไปถ้าตัดสินใจไปแล้วก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเป็นอย่างเด็กเขาบอกเนอะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันในข่าวในอะไรเงี้ยคือเราไปเห็นกับตาเราไปมาทุกครั้งเราก็ไม่เคยเจออะไรเราไปนอนทิ้ง4 วัน 5 วันนอนตามบ้านลูกนั้นมั่งบ้านลูกนี้มั่งอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องเสียค่าโรงแรมอะตรงเนี้ยเราก็ ดีแล้วไปเขาก็ต้อนรับเราดีมากทั้งพ่อแม่เขา ซึ่งมีอยู่รุ่นหนึ่งเหมือนกัน ที่ว่าเราเอาเขามาเลี้ยงดูแต่พ่อแม่เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยพ่อแม่เขาไปทำมาหากินอยู่ที่ซาอุดี แล้วก็พอวันหนึ่งเราถึงวันที่พระเจ้า เรียกเราให้ไปทำความดีเราไปพ่อแม่เขารู้ว่าเราไปเขาไปดักรอเขาบอกเขาอยากเห็นหน้าใครที่เอาลูกเขาไปเลี้ยง ตั้ง15 วันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ บอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนว่า เรา มันตื้นตันใจขึ้นมาเนาะ ว่า เราก็เลี้ยงลูกเขาเขาก็โหดีใจมากว่าเราได้เลี้ยงลูกเขาแล้วแต่ละคนน่ะที่เราเอามาเลี้ยงอ่ะก็เด็กน่าสงสารทั้งนั้นแหละที่เราเอามาน่ะ
คนเราอ่ะการที่ มีคนรักอ่ะก็จะรู้สึกดีกว่าการที่มีคนเกลียดใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราอ่ะอยากได้แบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นเรารักเขาเขาก็รักเราเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขถ้าเราไปไหนเราก็จะเจอแต่คนที่เรารัก เวลานั่นน่ะเวลาวันหยุดหรือวันอะไรที่เวลาวางแผนกันจะไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยแม่บอกไปใต้กันดีกว่า ไปใต้กันดีกว่าไปหาน้องกันดีกว่าไปหาลูกๆกันดีกว่าเราไปเพราะเราไปหาคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเรารอเราอยู่และยิ่งไปเจอครอบครัวเขาด้วยอะค่ะคือเขาจะแบบรอต้อนรับเราเหมือนเราเป็นคนสำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามันยิ่งรู้สึกว่าเราเดินทางเป็นพันกิโลนะคะไปใต้อะแต่ว่ามันหายเหนื่อยอะค่ะมันหายเหนื่อยเพราะเวลาเราไปเจอเหมือนเราได้ไปมีครอบครัวเพิ่มมากขึ้นไปตรงนั้นตรงนี้เวลาเราไปเจอใครเราก็อ๋อเนี่ยมีน้องอยู่ที่นี่นะเรามีน้องอยู่ที่จังหวัดนี้นะพอเขาบอกเขาบอกเขาอยู่ปัตตานีเราบอกอ่ะเราก็มีน้องอยู่ปัตตานีนะอยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้สรุปแล้วเรามีคนรู้จักเรามีคนรักเราอยู่เยอะมากค่ะมีคนรักมันมีความสุขค่ะ
ตื่นเต้นนะครับเวลาแบบว่าพอเขากลับไปเนี่ยเขาก็ติดต่อกลับมาหาเราติดต่อมาหาแม่แล้วบางทีเราลงใต้เนี่ยเมื่อก่อนเราไปเที่ยวใต้กันไปรถคันเดียว ด้วยกับรถคันเดียวปุ๊บแล้วมันไม่พอ คราวนี้ของเขาฝากมาให้เราอ่ะจนลูกที่ใต้เขาก็แบบ มารอบหน้าคือมาต้องเอารถมาอีกคันนึงนะมาขนของรถกระบะหนึ่งคันนะครับคือเต็มเลยเต็มรถกระบะเลยหนึ่งคันคือบางคนก็ให้ทุเรียนบางคนให้ข้าวเกรียบ ผลไม้ของบ้านเขาที่เขาปลูกกัน ครับ ก็เหมือนกับว่าตอนที่เขามาอยู่กับเราเรา ดูแลเขาแต่ว่าเอ็นดูเขาเท่าไหนแต่เวลาเราไปที่บ้านเขาเขาคูณสองให้เราเลยครับ
นุสิกะเจสึแมลูกอุปถัมภ์คนแรกของอุสัญญาณเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ได้นำประสบการณ์ความรู้ที่ได้จากการมาอยู่กับครอบครัวสุขขำไปปรับใช้จนชีวิตประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งสามารถดูแลครอบครัวตัวเองได้
มาก็ดีใจเพราะมาจะคอยสอนเขาตลอดว่าดูนะที่มะทำอะไรให้เอาไปใช้ชีวิตแต่ซึ่งแต่ก่อนเขาอ่อนแอบ้างอ่อนแอบ้างมากเลยคือว่าเหมือนว่าร่างกายเขาไม่ค่อยดีมาตอนหลังเขาร่างกายดีแล้วเขาก็เอาสิ่งที่มะเคยสอนเขาเอามาใช้มะก็ดีใจว่า มะก็ได้เป็นแบบอย่างให้ลูกเนอะ ได้ทำกันลูกก็จะได้อยู่แบบอยู่ดีมีสุขแล้วก็จะได้แบบว่า มีกินกันอะไรกัน อย่างเงี้ยมาก็ ช่วยแบบคือโทรก็จะได้บอกกันเนี้ยแหละ ว่าทำสิลูกทำอันนี้ทำนี้ลองหลายอย่างลองมากระทั่งขายโรตีลองมาก็หลายอย่างที่เขาทำอ่ะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ครั้งนี้อัลเลาะห์ให้เขาแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้ว ซึ่งก็เป็นเด็กดีด้วยแหละอัลเลาะห์ก็ตอบรับดุอาของเขา ด้วยแหละ
ความผูกพันที่เกิดจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ นับเป็นความยั่งยืนทางจิตใจโดยแท้ ทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนในเชิงพหุวัฒนธรรมอย่างกลมกลืน สร้างความแนบแน่นในสายสัมพันธ์ระหว่างคนไทยด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละท้องถิ่นท้องที่ แต่ก็สามารถเรียนรู้เข้าใจกันได้ไม่ยากจากความเป็นคนไทย
คิดว่าโครงการนี้นอกจากที่ว่าจะได้ รู้จักคนเพิ่มแล้วผมคิดว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีประโยชน์แก่เขาที่ว่าเขาได้ขึ้นมาศึกษาว่าการเป็นอยู่ของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็คนต่างศาสนิก เนี่ยอยู่ร่วมกันยังไง
คิดถึงอยู่เสมอนะคะถึงแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า คือเราอ่ะเหมือนสายเลือดสานใจไทยสู่ใจใต้ของเราอ่ะมันเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเจอกันทักทายก็ทักทายกันนะคะแล้วก็ ดีใจแบบจะรู้สึกดีใจมากนะคะถ้าที่เราจะได้เจอกันแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมคือยังไงเราก็ยังเป็นสานใจไทยด้วยกันตลอดค่ะ
ถ้าเราพอมีก็ขอให้เราเป็นมือบนให้เป็นมือบนเพื่อว่าจะให้กับมือล่างๆเราก็ได้ทำตามเหมือนที่ศาสนาสอนมาส่วนหนึ่งเลยเราก็ดีใจอ่ะเราก็ได้ทำตรงนั้น ลูกๆของม้าทุกคนที่อยู่ภาคใต้เนี่ย ถ้าใครได้เห็น รายการนี้แล้วให้โทรหาม้ากันบ้างนะลูกเป็นยังไงกันบ้างม้าคิดถึงพวกหนูนะ พวกหนูคิดถึงม้าหรือเปล่าลูก ถ้าคิดถึงให้ติดต่อมานะลูกนะ เพราะว่ารุ่นพี่รุ่นน้องบางรุ่นเขาก็ติดต่อมานะพวกหนูที่ไม่ติดต่อนะติดต่อมาหน่อยนะครับ